อืม อร่อย
คือร้านปิ้งย่างส่วนใหญ่อะเขาจะเอาเนื้อกับซอสหมักไว้กันไว้อยู่แล้ว แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารสจัดเกินไป แล้วพี่รามก็ไม่ชอบอาหารรสจัดด้วย ผมเลยคิดว่าพี่รามน่าจะชอบน้ำจิ้มรสอ่อนๆแบบนี้ครับ แถมความหอมของงายังช่วยตัดความเลี่ยนของเนื้อด้วยครับ
ตั้งแต่รู้จักกันมา ก็มีวันนี้นี่แหละ ที่พี่ได้ยินเสียงน้องลูกชุบพูดเยอะที่สุดอะ
ก็แหม ถ้าเป็นเรื่องการทำอาหารเนี่ย ลูกชุบก็จะอธิบายได้ยืดยาวแบบนี้แหละค่ะ เพราะลูกชุบน่ะมีอยู่แค่สองเรื่องเท่านั้นแหละค่ะ เรื่องแรกก็คือการทำอาหาร เรื่องที่สองก็คือเรื่องพี่ราม
เฮ้ยแป้ง
<laughs> แป้งหมายถึงว่า ลูกชุบน่ะชอบสังเกตคนทานอาหารนะคะ ก็เลยรู้ดีว่าพี่รามอ่ะชอบทานอะไรยังไงแบบไหน แต่จริงๆ ลูกชุบก็รู้หมดทุกคนนั่นแหละค่ะ <laughs> กินกินต่อดีกว่าเนาะ